Revo ตัวท็อปสุด คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ครับ ได้เป็นตัว High ไมล์แค่ 40,000 ได้ในเรื่องของกล้อง 360 องศามาให้แล้ว แล้วก็ที่สำคัญมีโช้คอัพฝากระโปรงหน้าของแท้จากโตโยต้ามีผ่อนแรงท้ายกระบะนะครับ รถสวยมากครับ มี blind spot monitor ความปลอดภัยขั้นสูง คันนี้จัดเต็ม เลขไมล์40,000 ปี 2023 ครับ ราคาหายจากป้ายแดงไปประมาณ 300,000 ได้ยางปี 2024 เป็นยางแบรนด์หลัก Bridgestone คันนี้ออปชั่นเยอะมากนะฮะใครสนใจคันนี้ดูรายละเอียดในคลิปเต็มนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถกระบะมือสองนะฮะวันนี้ครับคุณลูกค้าครับผมมีรถเข้าใหม่มานำเสนอ คันนี้เป็นตัว Toyota ครับเป็น Revo นะฮะเป็นตัว High นะครับปี 2023 ครับจดทะเบียนครับปี 2023 เหมือนเดิมเหมือนกันนะฮะและที่สำคัญครับลูกค้าครับคันนี้ราคาหายจากป้ายแดงไปประมาณ 300,000 นะครับเป็นตัวท็อปสุดครับได้เป็นตัว High เลขไมล์แค่ 40,000 ที่สำคัญได้เป็นสีดำแบบเงาๆเลยเหมือนเคลือบมาด้วยนะอันเนี้ยสภาพรถแรกเข้านะครับมีกล้อง 360 องศามาให้ครบนะฮะและที่สำคัญได้เป็นตัวท็อปไมล์แค่ 40,000 คุณลูกค้าท่านใดนะฮะที่กำลังหากระบะไว้ใช้งานกลับบ้านตอนปีใหม่เนี่ยครับตอบโจทย์สุดๆเลยนะฮะสำหรับคันนี้ไมล์40,000 แล้วก็ฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มได้รถปี 2023 จดทะเบียน 2023 คันนี้ไปใช้งานนะครับมีไฟตัดหมอกไฟ Daytime Running Light มีให้ครบ เนื่องจากว่ามันเป็นตัวท็อปนะมันจะมีในเรื่องของพวกชุดเขาเรียกว่าเทคโนโลยีที่คล้ายๆกับ Fortuner มาให้พอสมควรเหมือนกันนะครับลูกค้าท่านใดที่หารถกระบะแต่อยากได้แบบความเท่ความหรูนะฮะต้องคันนี้นะครับเพราะว่าคันนี้เป็นตัวท็อปสุดนะฮะและที่สำคัญได้เป็นตัว High นะฮะ High ตัวท็อปสุดเลยนะฮะมีโป่งซุ้มล้อให้แบบนี้ ใครที่สนใจสามารถหยิบมือถือขึ้นมากดเบอร์ผมนะฮะ 0825713369 นะครับใครที่ติดตามกันอยู่แล้วจะรู้ว่าผมรีวิวรถแบบ real ไม่มีตัดต่อยกเว้นตอนเปิดฝากระโปรงหน้าครับเพราะว่าผม รีวิวคนเดียวนะฮะตอนยกฝากระโปรงหน้ากด stop ไว้หน่อยนะครับส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาครับผมปานเพชรยนต์ ที่ปรึกษาฝ่ายขายบริษัทเพชรยนต์นะฮะมีประสบการณ์ขายมามากกว่า 8 ปีนะครับผ่านการอบรม SSI Walking Step TSC จาก Toyota Omotenashi ทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจาก Isuzu ถ้าเกิดว่าใครอยากได้การบริการที่ดีเยี่ยมนะฮะโทรหาผมได้เลยนะเบอร์ 0825713369 เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้ด้วยเช่นเดียวกัน วันนี้เช่นเดิมครับเอารถเข้าใหม่ที่สภาพสวยกริบเลยนะครับมานำเสนอคุณลูกค้าให้ได้รับชมกัน คุณลูกค้าครับคันนี้ได้เป็นตัว High ซึ่งเป็นตัวท็อปสุดตารางนะครับเป็นตัวท็อปสุดถ้าเกิดว่าไม่รวมกับพวก Rocco อะไรอย่างเงี้ยนะครับตัวนี้ก็เท่ากับว่าได้เป็นตัวท็อปเลยนะครับเป็นตัว High สีดำเลขไมล์ 40,000 กิโลครับคุณลูกค้าราคาตั้งขายเพชรยนต์เปิดที่ 699,000 บาทครับนะฮะ 699,000 คุณลูกค้าจะผ่อนที่ 11,400 บาทตลอดอายุสัญญาเฉพาะปีนี้เท่านั้น คุณลูกค้าได้ดอกเบี้ยพิเศษครับเริ่มต้นอยู่ที่ 3.10% สูงสุดนะฮะ7ปีอยู่ที่ 3.89 เฉพาะปีนี้ครับคุณลูกค้าถ้าได้ดอกเบี้ยพิเศษ rate นี้นะฮะผมอ่ะปีนี้ผมยอมเอานะเนี่ยผมกำลังชั่งใจอยู่เหมือนกัน ว่าจะเอาดีไหมนะฮะตัวผมเองก็อยากจะซื้อรถใหม่สักคันเหมือนกันนะครับกำลังชั่งใจอยู่นะฮะเซลล์แนะนำเลยนะครับผมตัวผมเองเนี่ยแนะนำเลยว่าถ้าจะเอารถนะฮะต้องเอาช่วงนี้นะครับต้องเอาช่วงนี้แคมเปญดีพอๆกับมอเตอร์โชว์รถป้ายแดงนี่ซ้ำไปนะครับและเลขไมล์น้อยครับคันนี้ไมล์แค่ 40,000ผ่อน 11,400 บาท ถ้าคุณลูกค้านะครับไปเอาป้ายแดงนะถึงจะเป็นตัว high ก็เถอะนะครับก็ผ่อนอยู่ประมาณ 17,000 18,000แล้วนะแต่เพชรยนต์ผ่อนถูกมากนะครับอยากได้คันนี้ไปใช้งานครับหยิบมือถือขึ้นมากดเบอร์ 082 571 3369 รับรองไม่ผิดหวังครับซื้อรถมือสองทั้งทีซื้อกับเซลล์ที่ดูรถเป็นคุณลูกค้าจะใช้งานรถได้เป็น 10 ปีนะฮะซื้อกับเต็นท์ที่มีมาตรฐานอย่างเพชรยนต์ฮะนี่ สุดลูกหูลูกตาครับผมมีรถจอดมากกว่า 400-500 คัน แล้วก็เตรียมพื้นที่จอดอีกประมาณ ตรงนี้อีกประมาณสัก 40 คันได้นะฮะเอาไว้ให้คุณลูกค้ามารับชมรถแบบจุใจกันไปเลยนะครับผมที่พื้นที่แบบ 7 ไร่เนาะเยอะมากนะครับ และเป็นที่ตัวเองด้วยนะครับ เปิดมา 27 25 ปี 26 ปี พื้นที่นี้เปิดมาแล้วประมาณยังไม่ถึงปีนะครับ แต่ลูกค้าเยอะมากนะฮะยอดขายต่อเดือนต่อเดือนเกือบ 200 คัน คุณลูกค้าครับเข้าเรื่องกันนะฮะคันนี้นะฮะผมตรวจรถให้ 215 รายการครับนะครับเป็นตรวจบริจากบริษัทชิคเป็นบริษัทชั้นนำประเทศเยอรมนีฮะตรวจทุกจุดนะครับ แล้วก็ออกใบ cer ให้คุณลูกค้า มาดูผิวพรรณของเขาครับเหลี่ยมสันคมฝากระโปรงหน้าครับคุณลูกค้าไม่มีบุบเลยนะฮะเคาะไปเนี่ยสีบางเดิมนะครับ layer ต่างๆครับอันนี้คือรถเพิ่งเข้ายังไม่ได้ล้างสปาใดๆนะครับไฟหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์เลนนะฮะโคมไฟเนี่ยใสปิ๊งนะครับไม่มีในเรื่องของ รอยแตกรอยร้าวนะครับไอ้น้ำไม่มีเข้านะครับ แล้วมีไฟ daytime อยู่ในโคม มีกล้อง 360 องศามาให้แล้วสำหรับตัวนี้กระจังหน้าสวยๆเลยนะครับ เป็นตัว Revo 2.4 ตัว High ตัวท็อปสุด ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีให้มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้ถึง 2 จุดนะครับ สภาพนี้ โอ้โห ออปชั่นเยอะมาก ออปชั่นอย่างกับ Fortuner นะฮะคุณลูกค้า จุดเชื่อมต่อด้านข้างครับกิ๊บต่างๆ ไม่เคยถอดแล้วก็ไม่อ้า โป่งซุ้มล้อคิ้วซุ้มล้อผมชอบตรงไหนรู้ไหมโป่งซุ้มล้อมันแบบ layer มันทำตรงมาถึงตรงเนี้ยครับ ตรงที่มีไฟตัดหมอกฮะค่อนข้างสวยนะครับ แล้วก็ค่อนข้างดีนะครับ ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มล้อแม็กครับ ตัวนี้ได้ยาง Bridgestone นะครับปี 24 มาให้แล้วนะครับ คุณลูกค้านะครับ และที่สำคัญนะ ตัวนี้ขนาด 18 นิ้วนะครับ ดอกยางใช้งานเหลือๆได้อีกยาวๆนะครับ ให้ดูเลยนะฮะใช้งานได้อีกยาวๆนะ และที่สำคัญยางปี 24 ล้อแม็กไม่มีรอยปีนฟุตบาทแม็กสวยนะครับ ในราคานะครับคุณลูกค้าเปิดให้เลย 699,000 ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเพียงนะฮะ11,400 บาทนะครับโลโก้โตโยต้าชัดเจนแบบนี้ครับ กระจกบานหน้าไม่เคยเปลี่ยน บนหลังคาครับตัวรับสัญญาณได้เป็นแบบเสาวิทยุมาแล้วนะครับ และที่สำคัญไม่มีบุบกระจกนะฮะด้านข้างปรับพับเก็บไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้านะครับ ได้ไฟเลี้ยวมาแล้ว แล้วก็ที่สำคัญนะฮะตรงนี้เป็นแบบโครเมียมนะครับ มีกล้อง 360 องศาอยู่ด้านล่าง ตัวนี้ตัวท็อปสุดจะได้ในเรื่องของ Blind Spot Monitor มานะครับ ปกติรถกระบะจะไม่ค่อยเห็นนะ จะมีคันนี้มีมาให้แล้วนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญกระจกด้านข้างนะฮะ เดิมทุกจุดเลยนะครับ โลโก้โตโยต้าชัดเจนนะ เดี๋ยวให้ดูนี่ เห็นไหมมือเปิดเนี่ยเป็นสีโครเมียม เปิดเข้ามาด้านในครับคุณลูกค้า นี่คือสภาพรถที่วิ่งไปแค่ 40,000 กิโลนะครับ พวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction cruise เป็น cruise control แบบก้านมีให้นะครับ หน้าจอ touch screen มีกล้องถอยให้นะฮะ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นอีกทีหนึ่งฮะ คอนโซลด้านหน้าเป็นแบบพลาสติกผิวเรียบครับทำความสะอาดได้ง่ายนะครับ เบาะสีดำเต่งๆตึงๆเลย เดินด้ายด้วยเส้นสีบรอนซ์แบบนี้นะครับ เกียร์ออโต้มีบวกลบเป็น manual mode ได้ด้วยนะครับ มีที่วางแก้วถึง 2 ช่อง Eco Mode Power Mode มีให้หมดนะครับ แล้วมาดูโครงสร้างกันคุณลูกค้าแกะให้ดูนะครับ โอ้โห แกะยากไม่เคยแกะนะ รถไม่เคยชนนะครับนี่นะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คเรียงสวยอยู่ครบแบบนี้นะฮะยืนยันว่ารถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะครับ ตรวจพบเจอนะฮะชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับคุณดูหัวน็อตทุกจุดครับคุณลูกค้านะฮะไม่มีริ้วรอย ไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขแผ่นเพจเช็คดูแล้วนะครับ ตรงกับสำเนาเล่มทุกจุดเลยนะครับ หัวน็อตนะฮะ สภาพแบบดีมากนะไมล์แค่ 40,000 กิโลครับด้านนี้เหมือนกันครับโลโก้โตโยต้าชัดเจนนะครับมือเปิดเหมือนกันเป็นโครเมียมนะฮะแล้วก็หัวเข่าไม่มีชนแน่นอนครับ สภาพนี้นะครับสวยมากนะอยากได้คันนี้ไปใช้งานนะฮะรีบติดต่อมาเบาะด้านหลังแทบจะไม่ผ่านการใช้งานขอชงเล็กน้อยแล้วกันนะตัวนี้เนาะนะครับเดี๋ยวจะขอชงก่อนนะครับนี่ครับเม็ดองเม็ดอาร์คเรียงสวยอยู่ครบสปอตนะครับได้คันนี้ไปยังไงก็ไม่ผิดหวัง สนใจรีบติดต่อหาผมครับหยิบมือถือขึ้นมากดเบอร์ 0825713369 เห็นไหมโลโก้โตโยต้าครับส่วนล้อแม็กด้านหลังครับไม่มีรอยปีนฟุตบาทมาเช่นกันนะฮะยางปี 24 ยาง Bridgestone คุณลูกค้าครับ ใช้งานรถมือสองคันนี้ได้อีกนะ 5 ปีด้วยกันค่อยมาเปลี่ยนยางอีกรอบนึงนะครับสำหรับตัวนี้นะครับไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วนะ เดี๋ยวก่อนส่งมอบผมเปลี่ยนพวกเคมีภัณฑ์ต่างๆ ให้พวกน้ำมันเครื่องให้ แล้วก็ตรวจเช็ครถให้ 215 รายการนะครับ มีโป่งซุ้มล้อให้เห็นไหมนะครับเดี๋ยวการรับประกันเครื่องเกียร์ผมมีให้ด้วย ตัวนี้น่าจะมีในเรื่องของ warranty ตัวรถอยู่นะครับไฟท้ายได้เป็น Full LED Light Guiding ครับคุณลูกค้านะครับเหมือนคล้ายๆเลข 3 เห็นไหมเนี่ยตัวนี้มันจะเป็นเส้นสายเวลาขับกลางคืนนะครับ แล้วก็มีกันชนท้ายที่เป็นแบบ built-in มีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด 4 จุดด้วยกัน โอ้โห ความปลอดภัยมาเยอะมากนะครับ ความปลอดภัยไม่กักเลยนะรุ่นนี้นะครับ และที่สำคัญมีกล้องถอยให้ ไฟเบรกดวงที่3 liner นะโอ้โห อ่ะ มีอย่างหนึ่งที่แบบเปิดฝาท้ายแล้วโอ้โหเลยเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ liner แทบจะไม่ผ่านการใช้งานนะ อันนี้ยังไม่เท่าไหร่นะครับ ผู้หญิงใช้ได้นะครับ เนื่องจากว่าตัวเนี้ยไปเสริมเขาเรียกว่าเสริมแรงนะฮะนี่เป็นเหล็กแบบนี้เสริมแรงนะฮะเปิดแล้วเบามือแบบอย่างเงี้ยเลยเนี่ยอย่างเงี้ยดันอย่างเงี้ยได้เนี่ยดันมือเดียวนิ้วเดียวยังได้เลยนะฮะเขาเสริมมานะ ตัวนี้ก็เพื่อช่วยผ่อนแรงฝากระโปรงนะฮะฝาท้าย ซึ่งมันหนักมากนะตัวนี้ช่วยได้เยอะนะครับ ผู้หญิงเปิดง่ายนะครับ ผู้ชายก็แบบโอ้โหง่ายมากนะครับปกติแล้วฝาท้ายรถกระบะมันจะหนัก แต่คันนี้เบามากนะครับเพราะว่าเขาเสริมตัว เสริมตัวช่วยพยุงฝาท้ายมาให้แล้ว คุณลูกค้าครับ ไฟท้ายฝั่งนี้ ไม่มีแตก ไม่มีสนิมขึ้นเป็น light guiding เหมือนกันนะครับมีในเรื่องของไฟถอยให้นะครับมีกล้องถอยให้ด้านข้างฝั่งนี้ครับล้อแม็กครับคุณลูกค้าไม่มีรอยปีนฟุตบาทมาเลยนะฮะและที่สำคัญได้ยางเป็นยางปี 2024 ครับล้อแม็กขนาด 18 นิ้วเนาะโอ้โหนะฮะสวยมากแล้วครับแล้วก็นี่ผมให้ดูตรงนี้นะฮะตัวนี้ก็คือเลขตัวถังนะครับเลขตัวถังของรถนะเอาไปตรวจเช็คได้นะครับรถเข้าศูนย์เป็นประจำไหมสามารถตรวจเช็คกับศูนย์บริการได้เลยนะครับแล้วก็โป่งซุ้มล้อฝั่งนี้ไม่มีบุบนะฮะบันไดด้านข้างมีให้นะครับล้อแม็กออกขออภัยนะครับนี่โลโก้โตโยต้าชัดเจนเปิดเข้ามาด้านในนะครับนี่ เห็นไหมฮะในเรื่องของหัวเข่าไม่มีชนแอร์ตอนหลังมีให้แล้วนะครับฝ้าเพดานสวยสะอาดสะอ้านไม่มีรอยยันอักขระนะฮะโครงสร้างเนี่ยแกะให้ดูอีกทีนึงนะครับเดิมทุกจุดเลยนะครับสปอตเมตอาร์คเรียงสวยอยู่ครบสภาพนี้คือแบบสวยมากๆครับคุณลูกค้าเลขไมล์แค่ 40,000 ย้ำนะครับใครได้คันนี้ไปนะฮะไม่ผิดหวังแน่นอนฮะและที่สำคัญครับคุณลูกค้าครับซื้อรถมือสองทั้งทีซื้อคนที่ดูรถเป็นคุณลูกค้าจะใช้งานรถได้อีกเป็น10 ปีซื้อกับเต็นท์ที่มีมาตรฐานจะมีการรับประกันให้ด้วยนะฮะ1 ปีนะครับแล้วที่สำคัญที่ปรับรถกระจกเป็น one touch 4 บาน central lock นะฮะปุ่มล็อกกระจกปุ่มพับกระจกไฟฟ้าปรับองศากระจกมีให้ครบดูกล้อง 360 องศาจากตรงนี้ได้นะครับและที่สำคัญเปิดฝากระโปรงหน้าเดี๋ยวเปิดไว้รอเลยนะครับมีในเรื่องของแจ้งเตือนด้านข้างเนาะพวก blind spot monitor นะฮะนี่สามารถเปิดปิดได้นะครับเซ็นเซอร์สามารถเปิดปิดได้แป้นเบรกคุณดูนะฮะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ แป้นเบรกนะครับขอเปิดแฟลชนะครับแป้นเบรกนะฮะคุณดูคุณลูกค้าครับเนี่ยคือแป้นเบรกใช้งาน 40,000 กิโลมันต้องแบบเหลือเยอะอย่างนี้นะครับแป้นคันเร่งนะฮะและที่สำคัญเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูนะครับก็เวลาขึ้นสตาร์ทก็ง่ายนิดเดียวเองผมเป็นคนตัวใหญ่เนาะเวลาขึ้นรถเนี่ยผมเป็นคนที่ขึ้นรถยากนิดนึงนะครับก็นี่หน้าจอ MID นะครับเวลาสตาร์ทเครื่องยนต์นะมันจะมีโลโก้ Hilux Revo เข้ามาแล้วนะครับสวยมากเลขไมล์นะฮะ 41,000 กิโลนะครับไมล์น้อยมากนะฮะอยากได้คันนี้ไปใช้งานนะฮะรีบติดต่อหานะครับหยิบมือถือขึ้นมากดเบอร์ 0825713369 รับรองไม่ผิดหวังพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction ตรงนี้เพิ่มเสียงลดเสียงนะฮะเพิ่มเสียงลดเสียงของเครื่องเสียงนะครับตัวนี้เวลาคุณลูกค้านะครับขับรถอยู่แล้วมีคนด้านข้างสายเข้าคุณลูกค้าสามารถลดเสียงจากตรงนี้ได้กดค้างคือปิดเสียงนะครับแล้วก็มากดอีกทีหนึ่งครั้งเดียวนะครับเสียงก็จะกลับมานะครับนี่ระดับเสียงชัดเจนอ่ะเดี๋ยวผมจะลองปิดเสียงให้ดู นี่เห็นไหมกดค้างก็คือมันจะลดหายไปหมดเลยนะครับกดโหมดต่างๆได้นะครับกดโหมดต่างๆจะเป็นบลูทูธก็ได้รับสายวางสายในพวงมาลัยได้หมดนะครับตรงนี้ก็เป็น cruise control แบบก้านนะฮะสามารถล็อกความเร็วได้ใครที่ชอบใช้ส่วนตัวชอบนะครับชอบใช้นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นหุ้มเป็นพลาสติกผิวเรียบนะครับทำความสะอาดได้ง่ายนะครับมีในเรื่องของหน้าจอครับขนาดใหญ่สามารถเชื่อมต่อพวกบลูทูธรับสายวางสายในพวงมาลัยได้มีเมนูต่างๆให้เลือกใช้นะครับแล้วก็แอร์ดิจิตอล auto แยกอุณหภูมิซ้ายขวามาให้แล้วคันนี้ตัวท็อปเลยนะ พอๆกับตัวเขาเรียกว่าพอๆกับตัวที่มันเป็น ตัว Fortuner นะครับ ดีมากนะฮะสำหรับคันนี้ดีจริงๆนะฮะและที่สำคัญที่วางแก้ว 2 ช่อง เกียร์ออโต้ครับ มี manual mode นะฮะ มี Eco Mode Power Mode นะครับ กระจกมองตัดแสงอัตโนมือนะนะไม่ใช่อัตโนมัติม่านบังแดดครับ มีกระจกให้แบบนี้นะฮะ มีแค่ด้านผู้โดยสารนะครับ ก็คือแม่บ้านชอบแน่นอนแหละนะฮะสนใจรีบทักมานะครับ คันนี้นะครับเป็นตัวนะครับRevo 2.4 ตัว High นะ ตัวท็อปสุดตารางนะฮะ ได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน อยากได้คันนี้รีบเข้ามาจัดเลยนะครับ ใครที่สนใจครับหยิบมือถือขึ้นมากดเบอร์ 0825713369 เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ คันนี้ไปไวแน่นอนครับ เป็นตัว High ตัวท็อปสุดนะฮะ ราคาอยู่ที่ 699,000 ครับคุณลูกค้า ผมตั้งขายให้อยู่ที่ 699,000 และฟรีดาวน์คันนี้จะผ่อนที่ 11,400 บาทเท่านั้นนะฮะ เดี๋ยวไปดูขุมกำลังใต้ฝากระโปรงหน้ากันครับ เปิดเข้ามาครับดูขุมกำลังใต้ฝากระโปรงหน้าที่เซอร์ไพรส์ที่สุดเลยนะฮะคันนี้มีในเรื่องของโช้คอัพฝากระโปรงหน้ามาให้แล้วนะครับ ที่สำคัญเครื่องยนต์แบบเดินเบานะฮะเครื่องยนต์นะฮะคันนี้ใช้งานไปแล้ว 41,000 กิโลเท่านั้น ราคาตั้งขายครับ 699,000 บาทครับคุณลูกค้าฟรีดาวน์ผ่อน 11,400 บาท คุณลูกค้าได้ rate ผ่อนนี้นะครับผมว่ายังไงก็คุ้มครับคุณลูกค้านะครับคุณลูกค้าดูโช้คก่อนนี่โช้คอัพฝากระโปรงหน้า ซึ่งเป็นของแท้จากโตโยต้ามาให้แล้วนะครับได้ใส่มาในรถกระบะโคตรพรีเมียมเลยนะฮะสามขออภัยนะครับพูดคำว่าโคตรนะฮะคือพรีเมียมมากๆเลยนะครับตัวเปิดฝากระโปรงหน้าเนี่ยเหมือนดันขึ้น และฝาท้ายก็คือใส่โช้คอัพฝาท้ายก็คือมันจะเป็นผ่อนแรงครับผู้หญิงขับได้นะ ผู้หญิงใช้งานได้นะฮะใครสนใจรีบติดต่อมานะครับในเรื่องของหัวน็อตครับมีรอยถอดแน่นอนครับเพราะถอดใส่โช้คอัพฝากระโปรงมานะครับแล้วก็ด้านล่างครับไม่มีถอดนะฮะแต่เราไม่ได้ถอดไปซ่อมถอดไปอะไรนะครับแก้มข้างไม่มีเปลี่ยนมาไฟหน้าแท้เดิมโรงงานจะเป็นของไทยโคยโตะนะฮะโลโก้ชัดเจนคานหน้าไม่มีเบี้ยวนะครับไม่มีชนมาแน่นอนครับคุณลูกค้าครับซื้อรถมือสองทั้งทีเนาะซื้อกับคนที่ดูรถเป็นนะฮะคุณลูกค้าจะใช้งานรถได้อีกเป็น10 ปีนะครับคุณลูกค้าครับหัวน็อตทุกจุดไม่มีริ้วรอยไม่มีร่องรอยนะครับเหลี่ยมสันฝากระโปรงหน้าไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนี่คือสภาพแรกเข้านะครับไม่มีนี่คือสภาพแรกเข้านะฮะโลโก้โตโยต้าชัดเจนเครื่องยนต์นะครับไม่ได้ทำอะไรมาเลยนะครับดูหัวน็อตนะฮะไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขนะฮะและที่สำคัญเครื่องเดินเบาเป็นเครื่องยนต์ 2.4 นะครับประมาณ 150 แรงม้านะนี่ให้ดูน็อตก่อนแล้วให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ นะฮะเดินเบามากๆครับก่อนส่งมอบรถผมเอาตรวจเช็คเครื่องเกียร์กับทางไทยพัฒน์ให้นะฮะแล้วก็ก่อนส่งมอบนะผมจะมีในเรื่องของ เช็คแบตเตอรี่ให้เช็ค CC แบตเตอรี่นะฮะถ้า CCA ไม่ถึงนะผมเปลี่ยนลูกใหม่ให้แต่ถ้าถึงผมรับประกันให้3 เดือนแต่ใช้ลูกเดิมและที่สำคัญผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้นะครับคุณลูกค้าท่านใดที่อยากได้รถมือสองไว้ใช้งานสักคันนะฮะรีบติดต่อหาผมครับหยิบมือถือขึ้นมายกหูเลยนะครับ0825713369 เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้นะครับสนใจรีบทักมานะครับก็นะครับ คันนี้นะฮะเป็นตัว Revo 2.4 ตัว High ซึ่งเป็นตัวท็อปแล้วนะฮะเป็นตัวท็อปถ้าไม่รวม Rocco นะ Rocco คือชุดแต่งนะครับออปชั่นจัดเต็มมาให้เลยนะฮะมีกล้อง 360 องศามาให้ มีในเรื่องของ blind spot monitor นะครับมีโช้คอัพฝากระโปรงหน้ามี ช่วยผ่อนแรงฝาท้ายนะครับ ผู้หญิงก็ใช้ได้นะครับ สนใจรีบทักมานะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อย เพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมนะฮะเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูกันทุกวัน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ